หูยินเสียงตามๆ
แม่น
ก็ได้เลียนมาเบิ่งว่ามันหมาเล่นน้ำ
ว่ามันมาเล่นน้ำเลยแล้วเบิ่งปุ๊บบ่ไปมาก็ยังยางฮอดนี่แล้วเนี่ย
ครับ
เพิ่นบ่มุดลงไปแล้ว
เพิ่นเลยมุดลงไปแล้ว
แม่นบัดเห็นแต่ช่วงเครื่องดำๆมัน
ช่วงเครื่องกันหลังงอนลงไปเห็นบ่
หลังงอนลงมาทางท้ายนี่
โตซ้ำต้นไหนครับ
พุ่นละตัวทั้งพุ่นละ
ต้นย่างนี่เห็นบ่ครับโอ้นั่นแหละครับพี่น้อง นมัสการพระอาจารย์ติ่ง เมื่อนี้ วันเลิกดีครับก็มีเจ้าหน้าที่ของกองช่างทางเทศบาล ตำบลชนบทวิบูลย์มาวัดที่เพื่อที่จะ ไปขอยื่นเรื่องเป็นที่พักสงฆ์เนาะอาจารย์เนาะเป็นที่พักสงฆ์มื้อนี้ก็เลยอยู่กับอาจารย์ติ่ง อาจอาจารย์ติ่งเพิ่นว่าเพิ่นเห็น เห็นในก่อนอาจารย์
ก็ยังคล้ายๆแมวน้ำนี่นะ
คล้ายๆแมวน้ำติ
สีดำ
สีดำขึ้นจากไสครับ
นี่ขึ้นจากต้นไม้นะ
ขึ้นจากต้นไม้ตรงนี้ อาจารย์ตอนนั้นเห็นนางนางยุกุติเต
เด่นด้วยหันเด่นด้วยคิดตัวเด่นหัน
<laughs> เนี่ยอาจารย์ใส่ใส่อาจารย์นางไม่เห็น นั่งเล่นกับอาจารย์อยู่ไส นางนางอยู่หน้ากุฏินี่บ่ อ๋อนางอยู่กุฏิของอาจารย์นั่นสักข้อนี่ ก็เลยก็เลยเห็นยังเห็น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 ลักษณะแบบใด
เสียงน้ำนะ
เสียงน้ำ
ว่ามันเสียงหมาตัวนั้น ลงเล่นน้ำ
ดังตามตามติ
ดังตามมันก็เลยพากันไปเบิ่ง
ย่างไปเบิ่ง
เห็น
เห็น
เครื่องตัว
เห็นเครื่องตัวเป็นคือแมวน้ำนี่ติ <laughs> นั่นล่ะปูพญานาค
ว่าแมวน้ำครั้งแรกที่แรก
เป็นเป็นแมวน้ำคล้ายๆหนาหนาคือแมวน้ำเล่นบ่
แมวน้ำเลย
มีหนวดมีหยังคือกัน
เห็นแต่ช่วงช่วงตัวเครื่องตัวช่วงที่
เครื่องตัวสีดำมันบ่ครับ
สีดำ
สีดำใส่ยุ่งมึงใดขึ้นไปยุ่งมึงใดบัดนี้
เนี่ยเนี่ยเล่นด้วยเงาไม้เลย
เงาไม้มองไม้พาดไปนี่บ่
เนี่ยมองไม้เนี่ยมองนี้
โอ้บอกมาแล้วผมก็ขนคิงลูกขนหัวลูกครับพี่น้องอ๋อเล่นอยู่อยู่ตรงนี้แม่นบ่ครับ
อยู่ตัวนี้เลยนี่
ขึ้นมาเล่นอยู่นี่บ่
แม่น
อ๋อเพิ่นมาเล่นน้ำอยู่หม้องนี้พะนะพี่น้อง
เนี่ยเล่นอยู่เงาไม้นี่มึงนี่
อาจารย์ติ่งว่าเป็นใน ตัวสีดำเครื่องตัวแต่ลักษณะ รูปร่างจะเป็นคล้ายๆกับแมวน้ำแม่นบ่ครับ ตัวสีดำบ่บ่มีแมวน้ำกับปูพญานาค อันพี่น้องครับตรงนี้ก็เป็นสา สาอยู่ภายในไอ สำนักปฏิบัติธรรมเทพนิมิตหงแก้วนะครับบ้านท่านางเดือนตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นเดิมที่หม่องนี้เป็นสถานที่ปูหนองหว่าเป็นน้องน้อยเก่าได้อาจารย์เนี่ยเป็นน้องน้อยเก่าๆประมาณสำคุ้ยสำคุ้ยนอนนี่แหละ แต่ว่าวันดีขึ้นดีถ้าเป็นช่วงวันพระเพิ่นจะขึ้นจากนี่แหละครับเป็นลูกแก้วสีสิวสีแหล่ที่ว่า โยมผู้หญิงที่ว่าเพิ่นมาจากหันมือเช้าละเพิ่นเคยเห็น นะครับตรงนี้จะเป็น ป้องขึ้นของปู่พญานาคเก่าเด้อครับเด้ออันนี้ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่แล้วก็บ่ต้องดราม่านะครับเพราะว่าคันผู้ใดมาสัมผัสจริงๆเพราะว่าที่แปลงนี้ สิบเจ็ดไร่กว่านี่ผู้ใดมาครอบครองก็ครอบครองบ่ได้เด้อครับเด้อจะเสียชีวิตโดยการตายโหงหมดนะครับพี่น้อง ก็ถามผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเพิ่นจะรู้ดีนะครับยามค่ำกลางคืนช่วงเป็นวันพระจะมีแสงโผล่ขึ้นอย่างนี้แหละครับพี่น้องแสงไข่สีลุงเกตสีนี่แหละครับ จะเห็นจะขึ้น มื้อนี้อาจารย์เห็นอยู่นี่แม่นบ่ เพิ่นว่าคล้ายๆกับแมวน้ำใช่อาจารย์ไปสีมึงเนี่ยตรงไหน
นี่เนี่ยเนี่ยเงาไม่ลมด้วย
อ๋อมาเงาไม่ล่ม
แม่น
หน้าตาคือแมวน้ำเลยเห็นบ่
แบบมันโผโผล่ขึ้นมามันบ่ล่ะโผล่มาเล่นน้ำตั้งแต่บัดนี้
อ่า
โผล่ขึ้นมาปุ๊บบัดนี้จะว่าเตี้ยมุดลงไปนะ
โอ้ดำปุ๊ดลงไป
มันเละแม่นเห็นเครื่องตัวพอดีเป็นคล้ายๆแมวน้ำ
อ๋อนั่นแหละครับ นั่นนั่นแหละ เป็นคล้ายๆแมวน้ำหน้าตา
สีเดียวกันเลย
สีเดียวกับดำเลยว่าเถอะ
แม่น
นั่นแหละครับ มันจะเป็นคล้ายๆปูพญานาค หน้าตาจะเป็นคล้ายๆแมวน้ำแม่นบ่
สีดำ
นั่นแหละเพิ่น
สีดำแบบแมวน้ำ
เฮ็ดให้เห็นแม่นบ่
เฮ็ดให้เห็นเลย
ระยะระยะก็บ่ไกลเด้ครับท่านผู้ชมนี่พี่น้องจากกุฏิมานี่ครับจากกุฏิมาฟังศาหน้า หน้าศาลเจ้าคุณพ่อปู่หนองหว้าเนี่ยครับตัวนี้ อันนั้นจะเป็นในส่วนของศาลเจ้าคุณพ่อปู่หนองหว้านะครับ อันนี้ประมาณจักเมตรอาจารย์จากกุฏิอาจารย์นั่งนั่งคุยกันกับอาจารย์สะคอน ประมาณ
ประมาณนั้น
ห้าเมตร สามประมาณจักเมตร ได้บ่ลองลองยางเบิ่งก้าวเบิ่ง
สี่แปดประมาณเจ็ดแปดเมตรนี่แหละ
ประมาณเจ็ดแปดเมตรเนาะอันนี้คือเจ้าหน้าที่ของ เทศบาลนะครับเพิ่นมาวัดที่ให้นะครับ เพื่อที่จะไปขออนุญาตตั้งเป็นที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์หลังจากนั้นก็จะขอจัดตั้งเป็นวัดนะครับ ซึ่งอาจารย์สะคอนกับเจ้าหน้าที่ทาง เจ้าที่เทศบาลเพิ่นกำลังวัดที่ให้อยู่ พอดีบัดนี้เหตุเหตุการณ์มันเกิดขึ้นปาฏิหาริย์ก็คือว่า ช่วงที่พระอาจารย์สะคอนกับอาจารย์ติ่งเพิ่นนั่งคุยกันอยู่ศาลาตรงนี้ พอดีเพิ่นเห็น พบโพโพโพบ่ครับ อาจารย์ติ่ง
ที่ว่าเสียงอันหมามันเล่นน้ำ
ว่าเป็นหมามันเล่นน้ำ
แม่นก็เลยเห็นเป็น ดำๆว่า
เป็นดำๆพุโพขึ้นดิ
ว่ามันหมาตัวนี้ตกน้ำ
โพโพหัวขึ้นแม่นบ่
โผล่แบบเห็นหลังนี่มองช่วงหลังนี่
เฮเห็นเห็นช่วงหลัง
เห็นช่วงหลังแจ้งอยู่นี่ไหม
โอ้แจ้งเล่นน้ำ
แม่น
คล้ายๆกับงูนี่บ่รวยลายรวยลายบ่เลยเลยย่างมาเบิ่งติ
หยังเบิ่งว่ามันหมาตกน้ำ
โอ้ <laughs> ย่างมาเบิ่งว่ามันหมาตกน้ำ
ว่ามันหมาดำตัวนั้นไหมว่ามันตกน้ำมันขึ้นบ่ได้นึกว่ามันขึ้นบ่ได้
มาเบิ่งไกลๆแต่บ่แม่นหมา
บัดมาฮอดนี่เราพบบัดนี้เพิ่นมุดลงไปพอดีบัดนี้เห็นเครื่องตัว
หมดลงไปเห็นเครื่องตัวประมาณส่ำใดบัดนี้
แม่น โอ้ว่าตัวว่ามันพุ่นละ
เห็น ต้นไม้นั่นบ่ต้นต้นยางกันได้ยินบ่
ต้นไม้พุ่นละ เนี่ยต้นนี้
ต้นยางต้นไหนครับ ประมาณ
ต้นต้น
ประมาณตัวนี้ครับพี่น้องนี่ท่านผู้ชมใส่อาจารย์ยางไปเบิ่งต้นประมาณต้นส่ำใดส่ำกกไม้ตกนี้แม่นบ่
ต้นพวกไม้ต้นนี้บัดนี้
เพิ่นผุบลงติ
พุบลงแต่ว่าอวยตัวลงพอดีนะ
<laughs> อวยตัวลงก็เลยเห็นแต่หลังบัดนี้
เห็นได้ช่วงเครื่องอันหลังกับทั้งนั้นลงไป
นั่นแหละครับองค์องค์นั่นแหละที่ไปเอิ้นผมอยู่หน้าต่างในนิมิตที่ว่าไปเอิ้นผมอยู่หน้าต่างให้มาสร้างพระซอย อันนี้บ่แม่นจัดฉากเนาะอาจารย์เนาะ
บ่ได้จะสั่งเลย
บ่ได้จัดฉากบ่แม่นดราม่าบ่บ่แม่นบ่แม่นหยังเด้เนาะอันนี้คือความเป็นจริงยามกลางเว้นกลางเว้นแสกๆช่วงเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ความความเป็นจริงนี่ ประมาณสี่อยากสี่โมงแลง
สี่โมงแลงช่วงแลงๆจักหน่อยตะเว็นสิตกดินนั่นแหละพี่น้องช่วงกำลังแลงพอดีเนาะ สิเด็กน้อย
สี่โมงแลงเรียนไหนเรียน
เด็กน้อยเลิกเรียนพอดี ก็ประมาณมันก็บ่ไกลเนาะอาจารย์เนาะนี่เนาะ จากกุฏิมานี่แม่ครับนี่แม่ท่านผู้ชมจากกุฏิมานี่ เพิ่นบ่บอกมาผมก็ขนคิงลุกจะเป็นปู่ ปู่พญานาคนะครับในในที่ว่าตามที่ผมคนลงขี้นิมิตที่ว่าช่วงก่อสร้างพระประธานเพิ่น ขึ้นจากหนองนี่แหละครับไปเอื้อนผมมาซอยรอพระประธาน ไอ้เป็นไอ้สมเด็จ ปางปฐมบรมมหาจักรพรรดิที่อยู่องค์หน้าแม่อาจารย์นั่นแหละ เพิ่นไปเอื้อนผมมาเฮ็ดซอยอาจารย์ธรรมพงษ์ให้มันแล้วก็เลยก็เลยแล้วตอนแรกว่าสิบ่มา พอแต่ว่าสิบ่มาปุ๊บยืนอยู่ใต้ห่มม่วงหน้าบ้าน สิสิหงายแตงล้ม มันคล้ายๆกับว่าอาการเวียนๆก็เลยจมปากเจ้าครับว่าไอ้ซั่นสิเข้าไปเฮ็ดซอยอาจารย์มันแล้วอยู่ดอกหลังจากนั้นก็เลยสวงว่าเลย
ช่วงเลยสิ
สวงเลย นะครับอันนี้เป็น ไอเหตุการณ์จริงที่บ่ได้นิมิตบ่ได้ฝันเนาะอาจารย์เนาะยามกลางเว้นแสกๆที่เพิ่นนั่งอยู่หน้ากุฏิพอดีอาจารย์ติ่งเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นนะครับ อ่ามีลักษณะตัวสีดำนะครับมานั่งเล่นน้ำตามๆอยู่นี่แหละครับ โผล่หัวบ่อาจารย์ แม่นบ่
บ่ทันบ่ได้เห็นหัว
มันบ่ได้เห็นหัว
ตอนไปแล่นมาปุ๊บ เพิ่นบัดเอามุดลงน้ำก่อน
อ๋อพอพอแต่หูยินเสียงตามๆ
แม่น
ก็ได้เลียนมาเบิ่งว่ามันหมาเล่นน้ำ
ว่ามันมาเล่นน้ำเลยแล่นมาเบิ่งปุ๊บบ่ไปมาก็ย่างฮอดนี่แล้วนี่
ครับ
เพิ่นบัดมุดลงไปแล้ว
เพิ่นเลยมุดลงไปแล้ว
แม่นบัดเห็นแต่ช่วงเครื่องดำๆมัน
ช่วงเครื่องกันหลังงอนลงไปเห็นบ่
หลังงอนลงมาทางท้ายนี่
โตซ้ำต้นไหนครับ
พุ่นละตัวทั้งพุ่นละ
ต้นย่างนี่เห็นบ่ครับโอ้นั่นแหละครับพี่น้องก็เลยบอกให้พี่น้องป้องปายด้วยครับเบ้อเพราะว่าที่หม่องนี้บ่แม่นที่ธรรมดาเป็น ที่ที่ว่าปู่พญานาคแต่ว่าหลวงพ่อองค์กรหรือว่าหลายๆท่านก็บอกว่าหม่องนี้เป็น หม่องเพิ่นเอิ้นป้องหยังก่อนที่ว่าที่หม่องหม่องหม่องเพิ่นขึ้นลงไหมครับ ขึ้นลงของปู่พญานาคเนาะ ที่มันเป็นซื่อกันกับเป็นทางคำชะโนด ยามมาขึ้นก็ตามที่ผมนิมิตนั่นช่วงที่ว่าสร้างพระนี่ก็ขึ้นจากหม่องนี้แหล้วครับเพิ่นขึ้น รวยลายรวยลายตรงนี้แหละพี่น้องท่านผู้ชม ผ่านขึ้นตรงนี้แหละครับ ผ่านป่าตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับไปเอื้อนผมอยู่บ้านนะครับมาสร้างพระ
อาจารย์เราอยู่นี่เราก็ตามตามไปเลย
นะครับ แม่นฮะ
แต่ยังมันขึ้นมันก็ได้ยินเสียงตามตามไปเลย
แม่นบ่อาจารย์นะ
แม่นอาจารย์เราอยู่
นั่นแหละ <laughs> แม่นบ่อาจารย์ยามขึ้นก็ได้ยินเสียงน้ำตามเหมือนกันติ <laughs> นั่นแหละอาจารย์ติ่งกับอาจารย์ สายความเพิ่นนั่งคุยกันอยู่กุฏินี่นะหัวหน้า ประมาณสี่โมงแลงหูยินเสียงตามตาม ว่าแม่นหมาดำเล่นน้ำ มาส่องเบิ่งก็ โผผุบลงไปพอดีบัด <laughs> อาจารย์เพิ่นบ่ตัวดอกเพิ่นเป็นพระเป็นเจ้า <laughs> นั่นแหละครับ บ่แม่นเรื่องธรรมดาเนาะ นี่แหละครับเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น หม่องนี้เป็นได้ที่ ของที่พักของกองทัพเก่าเด้อครับเป็นเป็นวัดเก่า นะครับวันดีคืนดีก็จะมีแสง สีขึ้นตรงนี้แหละครับพี่น้องบ่แม่นผมด่ามานะครับบ่แม่นเว้าบ่แม่นอุปโลกเว้าขึ้นมาแล้วอาจารย์ติ่งเพิ่นก็เห็นดีเนาะอาจารย์เนาะอาจารย์อาจารย์ติ่งองค์นี้เพิ่นก็เห็นนี่กันนะครับพี่น้องท่านผู้ชมก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่เพิ่นขึ้นจังนี้นี่หมองนี้แหละครับ ขึ้นตรงนี้นะครับมื้อนี้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาวัดที่วัดทางนะครับ เพื่อที่จะเขียนแปลนออกมาให้เพื่อขออนุญาตจากทางการนะครับกรมพุทธเพิ่นขอตั้งเป็นที่พักสงฆ์และหลังจากนั้นก็จะขออนุญาตจัดตั้งเป็นวัดต่อไปนะครับ พี่น้องก็เลยมาฟังอาจารย์ติ่งเพิ่นเว้าช่วงที่คุยกับอาจารย์เพิ่นอยู่ในตรงนี้แหละสสององค์สองรูปนี่แหละครับ พอดีเห็นตามตามอยู่ว่าติ
เห็นจัด
<laughs> นะครับ ให้อาจารย์บอกฟัง อันนี้บ่แม่นเรื่องโกหกแม่นบ่
หมอว่าเรื่องก็คงเรื่องจริงนี่แหละ
เป็นเรื่องจริงเห็น
แม่น
เห็นเห็นคักๆเลย
เห็นคักเลย
เป็น
เป็นสีดำ
เป็นตัวสีดำบ่
ตัวสีดำคือแมวน้ำ
หน้าหน้าตาคือแมวน้ำเลยแม่นบ่
ไปรูปแบบลักษณะนั้นแหละ
เป็นรูปแบบแมวน้ำเลย
แม่น
อืมบัดนี้เห็นเล่นตามๆก็เลยย่างมาเบิ่ง
อย่างว่าเบิ่งว่าหมาตกน้ำนั่นเด้
ว่ามันหมาตกน้ำมาเห็นปุ๊บเพิ่นพุบโผล่ลงพอดีเด้
มาเห็นเนี่ยมันโผล่ลงไปพอดีมองเงาไม้นะ
โผล่ลงไปหม่องเงาไม้ตรงนี้แม่นบ่
เนี่ยเงา
นี่ครับหม่องเงาไม้ลงตัวนี้แหละครับ
มองเงาไม้ในน้ำ
ครับหม่องเงาไม้ในน้ำลุบโผล่บุบลงไปคือกันติ
โอ้เพิ่นสิจะมาเล่นเด้อครับแต่ว่าสิย่างเบิ่งพอดีเพิ่นเล่นลงลงไปพอดี
อ๋อ
ก็เลยเห็นเครื่องโจ
ก็เลยเห็นเครื่องตัว เป็นปู่พญานาคครับ องค์ดำที่เคยขึ้นไปเลื่อยไปหาผมมาละตรงนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเทพนิมิตหงแก้วนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมจะขอจัดตั้งเป็นที่พักสงฆ์หลังจากนั้นก็จะขออนุญาต จัดตั้งเป็นวัดต่อไปกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางกรมพุทธเพิ่นนะครับ อยู่จังหวัดนะครับ จะยื่นขอจังหวัดต่อไปนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องปองปายนะครับ ก็เลยเอาประสบการณ์ของพระอาจารย์ติ่งเว้าให้พี่น้องปองปายฟังเรื่องนี้บ่แม่นเรื่องอุปโลกขึ้นบ่แม่นดราม่าขึ้นบ่แม่นแต่งเรื่องขึ้นบ่แม่นกูเรื่องขึ้นเนาะครับเนาะ
แม่น
เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นพระเป็นเจ้าเพิ่นถือศีลเพิ่นก็บ่ได้โกหกพี่น้องปองปายบ่ได้โกหกชาวบ้านนะครับ อันนี้คือศาลาตรงที่ว่าเพิ่นอยู่ใกล้ๆกับไอ้
มองสาน้ำ
ใกล้สระน้ำ
สาน้ำ
ใช่ครับอาจารย์ นั่นโอ้แม่โอ้ผมคนคิดลูกฮะครับป้าดผมอาจารย์มึงด้วยขึ้นใหญ่วะอาจารย์อาจารย์ขึ้นที่ไสเมื่อกี้ครับ ขึ้นที่ไสโอ้ผมคนที่ลุกพี่น้องเบิ่งเบิ่งผม <laughs> คนหัวลุกขึ้นอยู่นี่ครับต้นนี้ครับอาจารย์
แม่น
บุ่มเลยดิ
บึ้มเลยแล้วนั่น
<laughs> บ่ธรรมดา <laughs> ขึ้นครับเมื่อกี้ขนาดขณะที่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นวัดอยู่ครับ อาจารย์สะคอนเขียนว่าขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้บักใหญ่เลย <laughs> ขึ้นบ่อนใจเพิ่นมาซุ่มแซวดีใจน้ำเนาะเพิ่นมาเอาบุญน้ำ ก็ที่แปลงนี้บ่แม่นธรรมดาครับ เพราะว่า อันเป็นเมืองบางบทเก่านะครับหม้องนี้ก็เป็นหม้องที่พักของกองทัพของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เก่าที่เพิ่นยกทัพมามามาพักอยู่นี่นะครับ แล้วก็ที่มันเป็นที่วัดเก่านะครับ พี่น้องท่านผู้ชม พอดีบัดนี้ก็ ที่ตรงนี้สิบเจ็ดไร่กว่า ก็มีผู้ที่ครอบครองที่ตรงนี้มาหลากหลายชั่วอายุคนนะครับก็มีหลายเจ้าส่วนมากก็ครอบครองบ่ได้ก็เสียชีวิต โดยการ ว่าง่ายตามภาษาชาวบ้านเขาก็คือตายโหงหมดนะครับ พี่น้องปองไป ตรงศาลที่พี่น้องท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่จะเป็นในส่วนของศาลปู่หนองหว่าเก่านะครับ เดิมที่จะเป็น อ่าศาลน้อยๆสังกะสีมุงนะครับ สมัยผมน้อยๆผมก็แล่นมาลีอยู่นี่แหละ <laughs> นะครับ โอ้ขึ้นบางใหญ่เลยเมื่อกี้
อืมบางอย่างได้บาง
เนาะ
ต้องขึ้นเดี๋ยวเราอยู่
มันก็บ่มีป่าใหญ่เนาะ
เรามาเห็นเบิ่ง
ครับ
บ่เห็นนั่นเราได้ยินเสียงตามกัน
เมื่อกี้ขึ้นบางใหญ่เลยนะครับพี่น้องอาจารย์สะควันเพิ่นเห็น ผมลืมทายบ่ทันปัวบางใหญ่เลยบ่แม่นป่าใหญ่เลยครับพี่น้องป่าใหญ่บ่มีครับอยู่นี่ <laughs> ป่าใหญ่บ่มีเนาะ
อืม
ป่าใหญ่บ่มีบ่ได้เอาป่าใหญ่มาปล่อยเลยครับพี่น้อง หลังจากน้ำท่วม
ปลาเห็นแต่ปลาคอตัวซ้ำนั่นดำแหลมนี่
<laughs> นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงที่ว่า เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังวัด นะครับ พอดีอาจารย์สะคอนชี้ให้เบิ่งเมื่อกี้ขึ้นหมดได้กว่าอาจารย์เมื่อกี้นี่
ไอ้ก็คำตาล
ใต้กรมสารนี่บ่ครับ อ๋อนี่ครับ
อืมเป็นบักไงเลย
บักใหญ่เลยติ <laughs> ว่าน่าเราเห็นบ่ <laughs> บ่เป็นเรื่องธรรมดาเลยครับ อยู่กันจักคนครับเนี่ย พระสองรูปโยมอีก หกกับผมนะครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ พี่น้องท่านผู้ชมนี่คือ จะเป็นขอจัดตั้งเป็นที่พักสงฆ์ เทพนิมิตของแก้วเนาะอาจารย์เนาะ ไปย่างเข้า นะครับ ขึ้นต่างคนทุกคนเห็นนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมเมื่อกี้ตามอยู่นั่นพอดีกล้องผมแพนมาบ่บ่ฮอด นะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นศาลปู่หนองหว่านะครับ พี่น้องท่านผู้ชมศาลปู่หนองหว่า พอดี แพนกล้องไปเห็นตอนมันขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นปูศาลปู่หนองหว่าครับท่านผู้ชมพี่น้อง นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของศาลเจ้าปู่หนองหว่านะครับ หมองเก้าหมองแก้เพื่อนนะครับ พี่น้องท่านผู้ชม ก็เดิมที่จะเป็นศาลน้อยๆเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งครับ เดิมทีจะเป็นศาล หลังเล็กๆนะครับ ของเจ้าคุณปู่สาธุ นี่ครับ อันนี้จะเป็นศาลของเจ้าคุณปู่หนองหว่าเพิ่น ปู่เอ้ย มื้อนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นมาวัดที่วัดทางให้เด้อเพิ่นจะขอจัดตั้งเป็นที่พักสงฆ์ให้ครับ หลังจากนั้น ก็จะขอตั้งเป็นวัดต่อไปนะครับนี่คือศาลเจ้าปู่หนองหว่า อันนี้ต้นมะขามใหญ่นะครับพี่น้องอยู่ฝั่งสระ นะครับอันนี้ศาลเก่าเพิ่นจะอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง ศาลเก่าเพิ่นจะอยู่ตรงนี้ครับเป็นศาล ไม้แล้วก็สังกะสีมุงโครงหลังคาน้อยๆนะครับอันนี้ก็เพิ่น เอามาถวายให้ใหม่พอดีช่วงเจอน้ำท่วม พายุเตียนมูเมื่อกี้ที่ว่าท่วมสองรอบนะครับอยู่บ้านท่านางเลื่อนชนบทขอนแก่นนะครับพี่น้องท่านผู้ชม นะครับวันนี้กำลังจะบูรณะ ก่อสร้างวัดใหม่ครับ พอดีเมื่อกี้ก็ปู่เพิ่นก็มา ปู่เพิ่นก็มา เฮ็ดให้เห็น <laughs> ขึ้นบักใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับขึ้นอยู่ตัวนี้ครับ แต่ว่าบ่เป็นปลาบ่อนนะครับพี่น้องท่านผู้ชมขึ้นปัวบักใหญ่เลยนะครับบ่มีปลาใหญ่เลยครับบ่มีบ่มีปลาอย่างนั้นนะครับอยู่นี่ มีปลาหน่อยที่ว่ามาน้ำน้ำพวกปลาคอปลาขาวธรรมดา ขึ้นปัวบักใหญ่นี่แหละครับพี่น้องท่านผู้ชม ก็กำลัง วัดที่วัดทางเพื่อ จัดตั้งเป็น สำนักสงฆ์ครับ หลังจากเขตตั้ง สังหลังจากจัดตั้งเป็นสำนักสงฆ์ขออนุญาตจากทางการเรียบร้อยแล้วก็ จะขอตั้งเป็นวัดต่อไปนะครับ ที่ตอนนี้อยู่กลางบ้านอยู่กลางชุมชนบ้านท่านางเลื่อน ตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง วันนี้ผมคนลูกlamcheeก็นำพาทุกท่านนะครับมาติดตามรับชมในการ วัดที่นะครับออก เขตแดน เพื่อที่จะเขียนแบบย่อ ไปขออนุญาต จากทางหน่วยงานราชการ กรมพุทธนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อขออนุญาตจัดตั้งเป็นวัดต่อไปครับ อันนี้ก็ต้นใหญ่ต้นย่างใหญ่เลยครับพี่น้องท่านผู้ชม นี่ครับ ต้นย่างใหญ่ เป็นป่ายางใหญ่ครับพี่น้องเพิ่น ก็ตามที่อาจารย์เพิ่นเว้าให้ฟังนะครับอาจารย์ติ่งเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ช่วงที่เพิ่นนั่งคุยกันกับอาจารย์สะค้อนอยู่กุฏิพอดี กะตัวสีดำขนาด ต้นไม้นี่แหละครับ กะโผล่หัวขึ้นมาเครื่องนึง กะหน้าตาคล้ายๆกับแมวน้ำนะครับ พอเพิ่นเล่นน้ำตามๆอยู่พอเพิ่นย่างไปเบิ่ง บ่เห็นจอยเพิ่นก็ค่อยๆมุดลงจมลงก็เห็นแต่แผงหลังครับช่วงหลัง อันนี้บ่ได้ด่ามาบอกนะครับเด้อเพิ่นเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นบ่เว้าบ่โกหกบ่ตั๋วนะครับ เพิ่นถือศีลช่วงเข้าพรรษา เนาะอาจารย์ติ่ง ช่วงเข้าพรรษาตั๋วบ่ได้บาป ตั๋วบ่ได้ครับ อาจารย์ย่านบ่ล่ะอาจารย์ติ่งย่านบ่ บ่ย่าน เห็นขึ้นตามตามโอ้โตใหญ่ดำใหญ่เลยบ่ติ ช่วงวัดอยู่เมื่อกี้ก็ขึ้นตามเนาะอาจารย์เนาะ
ไป แล้วตอนลงลงไปแห้งเลยลงแบบนิ่มๆเด้
ฮะลงแบบนี้คอยลงติ
คอยลงไปเห็นเด้
คอยลง จังซี่บ่
แม่ค่อยๆลงไปนะ
แม่นครับนั่นแหละ โอ้ตอนลงบ่ได้ลงฟุบทีเดียวบ่
หมอว่าไอ้สีน้ำตามไปเด้
โอ้ค่อยๆลง
ค่อยๆลงคือยังนั่นไปธร้รมดาน่ะ
โอ ตอนลงไปเป็นบ่ครับหลังจากโผล่ขึ้นมาเป็นบ่
แม่ พวกกันมาแล้วบัดลงไปก็ค่อยๆลงไป
โอ้
บัดนี้ลงไปแล้วนั่นจังซี่นะ
ครับลงไปแล้วก็งอกหัวจังซี่บ่
งวทั้งเครื่องตัวนะ
โอ้คอยคอยถอยลงถอยลงโอ้
ค่อยค่อยลงไปสินะ
เพิ่นมาอยากทำบุญนำนะครับก็ เป็นอย่างอื่นบ่ได้ครับ อีสานบ้านเฮาก็ปู่พญานาคเนาะอาจารย์เนาะ แม่นบ่ ปู่พญานาคเพราะว่าเพิ่น มักทำบุญทำทานอยู่แล้ว
เดี๋ยวจนเสียจนตกใจมันของแม่นว่าบักดำตกน้ำบ่ได้พ่อแม่บ่ดำตัวนี่
นึกนึกว่าหมาตกน้ำบ่ติ
เนี่ย
อยู่หัดสององค์เด้อพี่น้อง
นั่งนำกันเนี่ย
อยู่สององค์เห็นเหรียญน้ำตามๆกันเลยย่างมาเบิ่ง นะครับก็มื้อนี้ก็ผมคนลูกลำชีพาพี่พาน้องมาเบิ่ง นะครับการวัดทีวัดทางเตรียมออกแบบแปลนเพื่อที่จะขออนุญาต ย่ออ่าเพื่อขออนุญาตจัดตั้งเป็นสำนักสงฆ์แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำเรื่องขอเป็นวัดต่อไปเนาะอาจารย์ติ่งเนาะ ครับ ก็บอกบุญทั้งพี่น้อง พุทธศาสนิกชนชาวไทยพุทธนะครับบางทีบางท่านบางที่บางทาง บางที่บางครั้งนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยมาแล้วล่ะนะครับ เคยมาแล้วก็มาอีก กำลังบูรณะใหม่เฮ็ดใหม่นะครับเนาะ ขอบอกบุญอยากจะมา นั่งวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิมากราบไหว้พระกับเขามาได้เนาะอาจารย์ติ่งเนาะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจครับเป็นที่ส่วนร่วม บ่มีกฎเกณฑ์หยังครับพี่น้องก็เป็นวัดเป็นว่าธรรมดา
เพิ่นอยากเขาบ่เบิ่งแต่เพิ่นเขามา
ครับ อยากเข้ามาเบิงมาเที่ยวมาเบิงต้นยางใหญ่ มาปลีกวิเวก มา นั่งสมาธิก็ได้ครับ ได้เด้อครับพี่น้อง ก็ด้านในก็มีกุฏินะครับที่สร้างไว้รอนะครับ ก็ พุทธศาสนิกชน ญาติธรรมญาติโยมอยากเข้ามานั่งวิปัสสนากรรมฐานอยากมาทำบุญก็เข้ามาได้เนาะครับ บ่ได้ว่า เพราะว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจ ของศาสนาพุทธเฮานะครับ เมื่อกี้ก็เหตุการณ์ ที่ว่าบ่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพิ่นมาแสดงความยินดีนะอาจารย์เนาะ <laughs> อาจารย์ติ่งเพิ่นก็เว้าให้ฟังแล้วนะครับเด้อสำหรับเรื่องอยู่เกิดขึ้นในสา ในส่วนของจะเป็นหยังบ่ได้ก็คือปู่พญานาคเพิ่นนั่นแหละครับ เพราะว่าคนอีสานเฮาก็อยู่กับปู่พญานาคบ่ว่า ภูมิภาคใดเลยครับเนาะอาจารย์เนาะ ทั่วทุกภูมิภาคแหละปู่พญานาคเฮาก็เคารพนับถือเพิ่น กำลังวัดทีวัดท่านนะครับพี่น้องนี่ครับ อาจารย์ อาจารย์สะคอนกำลังพาเจ้าหน้าที่เฮ็ดเบิ่ง อันนี้ก็เป็นป่าย่างใหญ่นะครับพี่น้องต้นย่างเห็นบ่ครับพี่น้องท่านผู้ชมมัน โหล่ะ คนครับต้นย่างใหญ่เห็นบ่ครับพี่น้อง อันก็เป็นกุฏินะครับ กุฏิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหลังครับ เอ้ยกุฏิหนึ่งสองสามสี่สี่หลังครับสี่หลัง สี่หลังครับบ่แม่นหก พอดีผมไปมองเห็นตรงนั้นยืนออกมานึกว่าอีกหลังหนึ่ง อันนี้สายวิปัสสนากรรมฐานนะครับได้เป็น สายป่าครับสายป่ากรรมฐาน แม่นบ่อาจารย์ สายป่าสายธรรมยุทธ์นะครับเด้อพี่น้อง คนต้นย่างใหญ่ ผมเชื่อแน่ว่าหลายๆท่านคงจะเคยมานะครับสำนักปฏิบัติธรรมเทพนิมิตหงแก้ว แต่บัดนี้ช่วงนั้นเพิ่นบ่ทันได้ยื่นบัดนี้ก็เฮ็ดมันถูกต้องเนาะอาจารย์เนาะ จะขอตั้งเป็นที่พักสงฆ์ซะก่อนนะครับเด้อที่พักสงฆ์เทพนิมิตหงแก้วหลังจากนั้นจะขอตั้งเป็นวัดเลยครับขอตั้งเป็นวัดเทพนิมิตหงแก้วนะครับเด้อ มื้อนี้ผมคนลูกลำขี้กับพาพี่พน้องเข้ามาเบิ่งนะครับ ข้างใน นะครับป่าย่างใหญ่พี่น้องเห็นบ่ พูดล่ะ ร่มรื่นดีครับ ฮะ
ข้างในสิเนี่ย
แม่นทางในยาวมันยาวเข้ามาหน่อยจานเนาะ ยาวเข้ามาเลยไปเลย ไปเลย แม่นครับ กะประชาสัมพันธ์นะครับบอกบุญไปยังญาติโยมนะครับ ผู้ที่มีความเลื่อมใสในทางด้านศาสนาพุทธอยากจะสืบสาน สานต่อทางพุทธศาสนานะครับหรือว่าอยากจะสร้างแปลงสร้างวัดสร้างว่า ยังขาดหลายอย่างอยู่ครับช่วงด้านหน้ากำลังเฮ็ดในส่วนของศาลา ศาลา ของพระประธานเนาะอาจารย์เนาะ ก็ยังบ่ทันได้มุงหลังคาเฮ็ดเฮ็ดตะโค้งไว้ มีตะโค้งบ่ทันแล้วนะครับก็ เป็นที่ประดิษฐานของ องค์ พระพุทธรูป ปางสมเด็จ ปฐมบรมมหาจักรพรรดินะครับแล้วก็หลวงปู่ทวด เป็นศาลา พระประธานครับ เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นกุฏินะครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นในส่วนของกุฏินะครับในป่ายางใหญ่ ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญก็ ทำบุญได้นะครับ อยู่ที่บ้านท่านางเลื่อนตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น ชื่อสถานที่เป็นที่พักสงฆ์ เทพนิมิตหงแก้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำเรื่องขออนุญาตตั้งเป็นวัดต่อไป อันนี้เจ้าที่ทางเทศบาล ชนบทวิบูลย์มาทำการวัดที่ให้นะครับ